ครับ สวัสดีครับ ปะกั๋นแล้วครับ วันนี้กับช่องทำไปเลยเหนื่อยก็พักนะครับ ครับ วันนี้ก็จะปาเพื่อนๆ มาดูอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับ ประสบการณ์ใหม่ๆ นะครับ ตี้ยังบ่เคยทำกำเตื้อมาก่อนนะครับ ก็คือวันนี้ได้ซื้อกล้องนะครับ กล้องวงจรปิดมาติดนะครับ ติดตั้งบ้านยายนะครับ ก็ติดเองบ่เป๋นแล้วครับ ก็ใจ๊เปื้อนช่างนะครับ มาติดตั้งหื้อนะครับ ก็เดี๋ยวจะรีวิวหื้อผ่อนะครับ ว่ากล้องเป๋นลักษณะแบบไหนนะครับ ติดแล้วจะเป๋นจาใดพ่องนะครับ ผลจะออกมาเป๋นจาใดนะครับ เดี๋ยวจะปาเพื่อนๆ ไปดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ สำหรับใครตี้เข้ามาดูคลิปนี้เป๋นคลิปแรกนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลก์ กดแชร์ด้วยนะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็เป็นประสบการณ์อีกประสบการณ์หนึ่งนะครับ ตี้บ่เคยทำมาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตอนนี้เป็นตัวแรกอยู่นะครับ ติดจุดแรกอยู่นะครับ นี่นะครับ โดยการติดตั้งของเปื้อนนะครับ เปื้อนช่างนะครับ ช่างเอกนะครับ เปื้อนก็แม่นนะครับ ช่างก็แม่นนะครับ แถมป้อเป๋นผู้ช่วยต่างหากนะครับ นี่นะครับ
อดีตครับ อดีต อดีต
ครับ ครับ เคยเป๋นผู้ช่วยมาก่อนนะครับ เปื้อนผู้ช่วยช่างนะครับ ประมาณนี้ครับ ย้อนแสงนะครับ ขออนุญาต
เดี๋ยวจะทดสอบเนาะ
นี่นะครับ
นี่ไว้ก่อน
เออ โอเค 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 นี่ครับ ก็ติดตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยทดสอบทีหลังนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะหื้อเบอร์ติดต่อไว้นะครับ สำหรับการติดตั้งกล้องนะครับ เดี๋ยวจะถามเพื่อนนะครับ ไปทั่วไทยได้ก่อ
ได้ครับ
อ๋อ ทั่วไทยนะครับ ทั่วไทย ครับ แป๊บนึงนะครับ จุดนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ การของการติดตั้งนะครับ นี่ครับ เอาขึ้นรูโบนะครับ รูโบข้างบนนี่นะครับ บนเพดานนะครับ ก็เดินสายตามเพดานนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ดูบรรยากาศของการติดตั้งกล้องหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็กล้องทุกตั๋วติดครบทุกจุดแล้วนะครับ เหลือแต่เซตกล้องแล้วก็เก็บสายไฟนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวปาเพื่อนๆ ไปดูนะครับ ที่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินเหลือตอนนี้คือเหลือเก็บสายนะครับ เก็บสายตอนนี้ผ่านไปประมาณครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ นู้นอีกตัวหนึ่งนะครับ 60% แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือเก็บสายกับเซตขานะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้ขอ พักเที่ยงกันครับ พักเที่ยง กินก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้นะ ครับได้เวลาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวเตี๋ยวอาหารเที่ยงครับอาหารเที่ยงวันนี้ครับก๋วยเตี๋ยวครับ ครับ
ทำได้ล้านวิวได้ต้อง
นี่ครับไอโฉมหน้าช่างติดกล้องครับวันนี้ครับ เห็นชัดๆนะครับ เห็นตอนกินข้าวนี่กับตอนกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวนี่นะครับ
ต้องจุ
ก๋วยเตี๋ยวด้วยกันดีกว่า มา ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว
เอาเบียร์มาหน่อย
เดี๋ยวติดเหลือง สุดยอด โอ้โหเยี่ยมครับ ดูบรรยากาศนะครับบรรยากาศวันนี้ครับ หลายอย่างหลายอันครับวันนี้ครับ พอดี มีการเตรียมเพื่อจะทำบุญบ้านนะครับ ทำบุญบ้านวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ถ่ายบรรยากาศ วันเตรียมงานไว้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้ถ้ามีเวลาจะ ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูบรรยากาศของการทำบุญบ้านทาง ภาคเหนือนะครับ โดยเฉพาะทางเชียงรายนะครับ ไปมีพิธีกรรมการทำบุญบ้านจะได้นะครับวันพุธ เดี๋ยวจะถ้ามีเวลาจะ ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแหมกำนะครับเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขอ จัดการกับไอ้ก๋วยเตี๋ยวถ้วยนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดู ตอนที่ตั้งกล้องเสร็จแล้วกำนะครับ แล้วก็ว่ากันครับ ครับผม ตอนนี้ก็ 80% แล้วครับ ทดลองกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ กล้องทุกตัวใช้ได้นะครับ ทุกจุดโอเคนะครับ
ปกติก็ไปโชว์คนไก่
ตอนนี้ก็ จัดมุมกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ รอเก็บสายนะครับ รอช่างเอเก็บสายแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว เราจะไปรีวิวกันนะครับ ข้างบนนะครับสำหรับ กล้องนะครับ เรื่องกล้องเรื่องอย่างนี้เดี๋ยว ถามช่างเอกนะครับช่างเอกก็จะอู้ฟังนะครับ ตอนนี้ก็ ข้างล่างครับ กล้องทุกตัวก็ ติดเก็บเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ทุกจุด ตอนนี้ก็เหลือแค่ เก็บสายตรงนี้นะครับ ใกล้กับกล้องนี่นะครับ ตรงที่รูโบเพดานลงมานี่นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ แล้วก็เอามานะครับ ติดตั้งกล้องตรงนี้นะครับ เก็บสายลงมานะครับ เหลือแค่จุดเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า พอ ติดเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาความสวยงามจะออกมาเป็นจะไดนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะไปรีวิวทั้งรูปให้ดูเหมือนกันนะครับท้ายๆนะครับ ว่า ช่างคนเก็บ สายเก็บอย่างจะไดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนที่เสร็จแล้วนะครับเนาะ มาดูนะครับ ตอนนี้ก็ เก็บจะ100%แล้วนะครับ เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้ครับคือการ เทสกล้องรอบหนึ่งเนาะช่างเนาะ
ครับ
ครับนี่นะครับสำหรับ ใครที่อยากเห็นนะครับ ว่าผม ติดกล้องแบบไหนนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ผมได้โฆษณานะครับ ก็คือติดจริงๆนะครับ
ก็เสียออกยัง
มีกล้องนะครับกล้องบันทึกแล้วก็มีกล้อง4ตัวนะครับติดอยู่4จุด นะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เก็บ นะครับ เก็บสายนะครับ ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากที่สายระยงระยางนะครับ ตอนนี้ก็มาเหลือนี่ กล่องอยู่ข้างหน้านี่จุดหนึ่งนะครับ อันที่บดีใจเดี๋ยวเขาก็ขวดทิ้งเนาะ เขาก็ให้เหลือแค่กล้องกับทีวีเนาะโอเค นี่นะครับ
เดี๋ยวมาใกล้
ฮะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการเทสกล้องนะครับ การเทสกล้อง
ไม่เจอ
ครับ คือ เราซื้อกล้องชุดสำเร็จนะครับ ชุดพร้อมติดมานะครับ ก็แถมสายมาคือ20 เมตรนะครับสำหรับบ้านก็โอเคนะครับ เหลือๆนะครับ แต่ปัญหาของตอนนี้ก็คือ มันกล้องหนึ่งตัวจะได้แต่หนึ่งต่อหนึ่งตัวต่อหนึ่งกล้องนะครับ กล้องหนึ่งตัวจะอะแดปเตอร์ ตัวหนึ่งนะครับ กล้อง4ตัวก็ใช้อะแดปเตอร์อยู่4ตัวนะครับ ตอนนี้คือปัญหาคือไอ้ปลั๊กนะครับปลั๊กล้างของเขานะครับ มันมีบ่เพียงพอนะครับ ก็ เดี๋ยวก็ต้องได้หามาเพิ่มนะครับ แต่ตอนนี้ก็ใจสำรองใจ ของช่างเทศไปก่อนนะครับนี่นะครับช่างเอกนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้รอเหลามากนะครับ แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าภาพจะคมชัดแค่ไหนนะครับ นะครับ มาดูนะครับ ตอนนี้เรามาดูก่อนว่า ภาพจะเป็นจะได้พ่องนะครับ หลังจากที่เราติดเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ
เห็นด้วย
สองตัว
เห็นด้วย
ที่ตอนขี้มออกนะครับ ตัวนั้นตัวเดิม ตัวหลังออกไปเลยครับ มันได้ว่าอากาศมันเลย
ตอนนี้ก็ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับกล้องนะครับ นี่นะครับ ให้ดูแค่นี่พอนะครับ ก็เป็นกล้องนะครับ กล้องประมาณสีฟ้านี่นะครับ นี่กล้องบันทึกนะครับ แล้วก็กล้องสี่ตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ กล้อง ดูประมาณนี้ปอนะครับ เพราะว่าเขาบ่ได้สปอนเซอร์นะครับ ก็ดูประมาณนี้ปอ บ่ได้โฆษณาสินค้านะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ ยาวๆ ว่าต่อไป ภาพเสียงหรือว่าอะหยัง การใจ๊งานจะเป็นจะใดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันกำนะครับ สำหรับข้างล่างนะครับ ตอนนี้ก็เก็บงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดินต่อ เดินต่อนะครับ เดินเป็นท่อนะครับ ท่อสาย เดินสายเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ มาดูกันว่าคลิปหน้าเขาจะไปอย่างต่อนะครับ เดี๋ยวมาติดตามดูกันนะครับ สำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็สนใจหรือว่าใครสนใจที่จะติดตั้งกล้องนะครับ ติดต่อช่างนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปได้นะครับ ก็บริเวณนี้นะครับ บ่ไกลนะครับ ใกล้ๆ บ้านนะครับ เดี๋ยวก็ หรือว่าทิ้งเบอร์ไว้นะครับ เดี๋ยวก็ติดต่ออู้กันกำนะครับ หลังไมค์นะครับ ก็จะใดก็วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ